หวัดดีจ้าพี่น้อง ไก่ตุ๋นเต้าเจี้ยวจ้า มาเริ่มกันเลยจ้า น้ำเดือดๆ แล้วพี่น้อง ใส่ข่าลงไปจ้า เห็ดหอม แก่นสับปะรดจ้า กระเทียม หอมหัวใหญ่ หอมแดง แล้วมันหอมก็ใส่ลงไปก่อนพี่น้อง ใส่แครอทลงไปนำเลยจ้า เดี๋ยวข่อยสิใส่ใบมิ้นท์ลงไปนำพี่น้อง เพิ่มความหอมจ้า ใส่มิ้นท์ลงไปนำ น้ำพอเดือดแล้วก็ใส่ไก่เลยลงไปเลยจ้า น้ำเดือดแล้ว แล้วก็ปิดฝาไว้ เดี๋ยวค่อยใส่ขิงตามลงไปทีหลัง ปรุงแล้วจ้าพี่น้อง ใส่คนอร์ก้อนจ้า ใส่คนอร์ก้อนลงไป ผงขมิ้นจ้า สูตรข่อยข่อยใส่ผงขมิ้นนำนะพี่น้อง เพิ่มสีสันให้ไก่ประโยชน์นำ ใส่เต้าเจี้ยวลงไปนำ แซ่บพี่น้อง ใส่น้ำตาลลงไป ตุ๋นไปพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่งจ้ะ ใส่ขิงลงไปเลยจ้ะ ให้มันหอม ฝากกดไลค์ ฝากติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดซับด้วยจ้า